อ่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำว่า ตรงนี้นะครับ อันนี้คืออะไร ซึ่งในชื่อภาษาอังกฤษนะครับ มันจะชื่อว่า User Rank นะครับ หรือคือ <coughs> หรือก็คือแบบอันดับผู้ใช้นะในภาษาไทย ซึ่ง เนี่ย อย่างที่นั้นแรกนะหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ก็คือแบบ เราอัพแมวนะ รวมกันแล้วครบครบทีหนึ่ง หรืออัพ ฐานตรงนี้ด้วย รวมกันแล้ว ครบหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อเราอัพครบเราก็จะได้รางวัล ตามที่กำหนดไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีอย่างเงี้ย มีตัวแรนะครับ ทำให้แบบถ้าเราเปิดกาชา สมมุติอันนี้หนึ่งพันนะ สมมุติเอาอย่างนี้ดีกว่าครับหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมอธิบายผิดโทษทีนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบทำให้แบบ อัพแมว อัพไปที่เวลยี่ห้าได้ เนี่ยครับ อัพไปที่เวลสามสิบ แล้วก็ทำให้แบบ แมวแร สมมุติแมวแร อัปเกรด แม็กบวกยี่สิบ หมายถึงแบบ มาสุ่มได้แมวตัวซ้ำนี้ครับ จากเนี้ยกาชา แล้วเราสามารถ ใช้กดใช้ แล้วมันจะมาเป็นตัวเสริมเพิ่มอย่างนี้ได้ เนี่ย อันบวกสิบเก้าเลยครับอย่างเงี้ย อ่า การแนะนำ User Rank ก็มีเท่านี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมก็แนะนำว่ากามาโตโต้คืออะไรนะครับ <coughs> ซึ่ง กามาโตโต้นะครับ เดี๋ยวผมเรียกเขากลับมาก่อน จะปลดล็อกเมื่อ น่า น่าจะเมื่อเราเล่นผ่านด่าน ดวงจันทร์ของอันแรกนะครับ ซึ่ง จะเป็นให้เราแบบ เอาไว้ กดส่ง คน คนมาหาของนะครับ กดส่งคนไปหาของนะครับ เป็นเวลาแบบหนึ่งชั่วโมง สามชั่วโมง หกชั่วโมง ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกกันที่หกชั่วโมงนะครับ เราก็เลือกมาอย่างนี้เรื่อยๆ เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า แต่มันก็จะมีแบบ เรียกว่าวิตามิน เค นะครับ เค วิตามิน ซึ่ง หรือว่าวิตามินเหนียว อ่า เมื่อกี้ชื่อผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้เจ้าก็จะมีแบบ สมมุติเราส่งหกหนึ่งชั่วโมง ส่งไปหกชั่วโมงครับ แล้วก็จะมี หนึ่งลดเวลาได้นะครับ อ่า สมมุติผมอยากลดหกชั่วโมง ผมก็ใช้วิตามินเค วิตามินเหมียว ซี มันก็จะลดลงหกชั่วโมงเลย รวดเดียว อย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะกลับมา เดี๋ยวผมจะให้ดูอันหนึ่ง นี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ขอบคุณรับชมครับ